ครับวันนี้ก็เช้านี้ นะครับเช้านี้ก็ เป็น คลิปเตรียมการส่งมอบของกระบะนะครับ Prerunner Prerunner ตัวใหม่ นะครับตัวปรับปรุงใหม่ล่าสุดนะครับอ่าซึ่งจะเปิดตัวอันนี้ก็คือจะเปิดตัวพร้อมกันกับตัวที่เป็น มินิล็อกโคนะครับประมาณนั้นพวกสี่ประตู นะครับสิ่งที่ลูกค้าจะได้นะครับในตัวนี้ก็คือหนึ่ง มันคือตัว Entry นั่นเองนะครับ Entry ตัว Entry นะครับ Prerunner ตัว Entry เกียร์ธรรมดา สิ่งที่แตกต่างจากตัวที่แล้วนะครับก็คือนะครับ ไฟเป็นโปรเจคเตอร์นะครับไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะครับ นะฮะไฟเป็นโปรเจคเตอร์ นะครับโอ้ดูสวยงาม ดุดันนะครับ ด้านหน้ากระจังหน้าโครเมียมนะครับอันนี้เป็นโครเมียมตั้งแต่ตัวที่แล้วแล้วรอบที่แล้วนี่เลยครับ มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วย ว้าว มีไฟตัดหมอกมาให้เลยจากโรงงานรอบนี้นะครับไม่ได้เป็นอุปกรณ์ติดตั้งนะครับเป็นอุปกรณ์ที่ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับ ไม่ใช่ของแถมนะครับขอย้ำว่าไม่ใช่ของแถมนะครับเป็นอุปกรณ์ที่ติดมากับตัวรถเลยนะนะครับด้านหน้าเป็นดิสเบรกนะครับ อ่านะฮะเห็นไหมโอ้สวยงามนะครับ ขอบสิบเจ็ดนะครับโอเคบันไดข้างมีมาพร้อมนะครับ บันไดข้างมีมาพร้อม นะครับด้านหลังเป็นดัมเบรกนะครับในส่วนของ โตโยต้าคงต้องแจ้งว่าระบบความปลอดภัยรถกระบะควรจะเป็นดัมเบรกนะครับตัวนี้ เป็นการกระจายแรงเบรกนะครับ เช่นเดียวกันครับล้อแม็กขอบสิบเจ็ดนะครับตัวนี้ลูกค้าติดตั้งเพิ่มเติมนะครับในส่วนของ บุกุซุ้มล้อนะครับตัวนี้ก็จะเป็นของแท้โตโยต้าเอกลักษณ์ของเขาก็คือ มีการย้ำด้วยหมุดหมดเลยนะครับไม่มีกาวนะครับ ไม่มีการทำกาวนะครับไม่มีการซีลกาวนะครับ ข้อดีอีกเรื่องหนึ่งก็คือมีการ เว้นช่องนะครับทำช่องในส่วนของเลขตัวถังไว้ให้เลยนะครับในกรณีที่วันหนึ่งเจ็ดปีแล้วรถมีการใช้มีการตรวจสภาพนะครับจะจำเป็นจะต้องขูดเลขตัวถัง นะครับก็ไม่ก็ไม่ไม่ยากไม่วุ่นวายไม่จำเป็นต้องรื้อนะครับที่ไฟหลังเป็น แอล อี ดี นะครับ ไฟหลังเป็น แอล อี ดี แล้วสวยงามนะครับตัวนี้ โอ้สวยงามสวยงามนะครับตัวนี้ก็ลูกค้าติดตั้งนะครับสั่งติดตั้งเพิ่มเติมนะครับในส่วนของ เซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับ ตัวนี้ก็เซ็นเซอร์ถอยหลังติดตั้งเพิ่มเติมนะครับ ช่วยในเรื่องของความปลอดภัยนะฮะเป็นตัวกะเกณฑ์เรื่องของระยะนะครับ ในการถอย นะครับ ก็ เพิ่ม ทำให้เรามั่นใจ นะครับ มีระบบเรื่องของการเตือนก่อนการถอย นะครับ ก็ภาพรวม นะครับใน คลิปในส่วนของการส่งมอบวันนี้นะครับ ก็คือ Toyota อ่า Revo นะครับ ตัวแคปนะครับ ยกสูง Prerunner นะครับ เกียร์นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ตัวนี้เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ มาดูภายในกันก่อน อ่า แต่นแตนนะครับ อ่าอันนี้คือคือตั้มโตโยต้าจัดให้นะครับ อันนี้ก็เป็นของที่ระลึกนะครับ ของที่ระลึกสำหรับตัว อ่าทางตั้มเองนะครับ ตัวนี้ นะครับ ก็เดี๋ยวมีปลายคลิปมีเซอร์ไพรส์ลูกค้าด้วยอันนี้นะครับ สวยงามสวยงามสวยงามนะครับ วันนี้ส่งมอบกับลูกค้าวันนี้มีเซอร์ไพรส์เล็กๆนะครับ อ่าเซอร์ไพรส์เล็กๆนะครับ เซอร์ไพรส์เล็กๆนะครับ ให้ลูกค้านะครับ ก็คงฝากในส่วนของตัวที่เป็น คลิปการส่งมอบนะครับ วันนี้เป็นกระบะนะครับ เป็นรถกระบะ Prerunner ยกสูงนะครับ ตัวใหม่นะครับ ที่เพิ่งรถเริ่มทยอยลงเหมือนกัน นะครับของตั้งคงฝากคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เอาไว้เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าอีกทีหนึ่งนะครับ ในเรื่องของการส่งมอบนะครับ ขอบคุณครับไว้เจอคลิปหน้าครับ